Fud Fid Fo Fi สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยนะคะทางรายการ Fud Fid Fo Fi พาคุณผู้ชมมาที่ร้าน Let's Eat อยู่ที่เจริญกรุง ห้าสิบเจ็ด นะคะเอาละค่ะวันก่อนเนี้ยเราทิ้งท้ายถึงคำศัพท์ที่สื่อถึงความสัมพันธ์ในช่วงที่เริ่มเริ่มคบหาดูใจกันนะคะ จนไปถึงขั้นออกเดทเลย วันนี้เราจะมาต่อกันที่สำนวนเมื่อเราจะชวนใครเนี่ยไปออกเดทกันนะคะ ซึ่งการออกเดทเนี่ยจะเป็นขั้นตอนก่อนที่จะมาเป็นแฟนกันถูกต้องไหมนะคะ ซึ่งจะมีอารมณ์โรแมนติกแน่นอนเลยนะมีหวานมีสวีทกัน ถ้าอยากจะชวนหนุ่มหรือว่าชวนสาวเนี่ยไปออกเดทด้วยนะคะ เราก็จะใช้สำนวน to ask someone out to ask someone out ตัวอย่างนะคะ Tom asked Jane out and she said yes. Tom asked Jane out and she said yes. ทอมชวนเจนไปออกเดทแล้วเจนก็ตอบว่าโอเค ฉันไปก็ได้ตอบว่าตกลง เรามีนัดไปเที่ยวกับหนุ่มหรือว่าสาวที่เราคบอยู่นะคะ อาจจะบอกได้ว่า I have a date tonight. I have a date tonight. ซึ่ง to have a date ก็หมายถึงว่าเรามีนัดไปเที่ยวกันกับแฟนนะคะ หรือว่าอาจจะยังไม่ถึงแฟนนะ แต่ว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ค่ะ หรือว่าจะใช้ to be on a date ก็ได้เหมือนกันนะ to be on a date ค่ะ ก็คือกำลังออกเดทกันอยู่ สุดท้ายเลยนะคะก็คือการพาไปออกเดทค่ะ ใช้สำนวนนี้ค่ะ to take someone on a date. The cinema is a popular place to take someone on a date. โรงภาพยนตร์นะคะ เป็นสถานที่ที่ยอดนิยมในการพาแฟนไปออกเดท หรือว่าพาใครสักคนที่เรากำลังสนใจอยากจะคบอย่างจริงจังไปออกเดทกันค่ะ Tom took Jane on a date to the restaurant. Tom พาเจนนะคะไปออกเดทที่ร้านอาหารค่ะ มาปิดท้ายรายการนะคะ ด้วยเกล็ดความรู้อาเซียนค่ะ วันนี้เหมือนเดิมนะคะ เราจะมาสอนวิธีบอกรักค่ะ บอกว่าฉันรักคุณฉันรักเธอเป็นภาษาของบรูไนเขานะคะ แบบสไตล์ชาวบรูไนเขาจะพูดว่า Saya cinta kamu. Saya cinta kamu จะสังเกตนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบาฮาซาอินโด บรูไน มาเลเซีย จะมีความคล้ายกันมากพอสมควรค่ะ เอาละวันนี้ขอบคุณค่ะ True Vision Group และ ซี ที Bright Holdings. We'll be seeing you again next time. Take care. สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
Fud Fid Fo Fi.